บ่มักของหวาน
บ่หวานจ้ะสวัสดีค่ะพบกับช่อง Kristina Go On ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ริมถนน ทางหลวง 202 นะคะ บัวใหญ่ชัยภูมินะเส้นทางเส้นนี้ไปจังหวัดชัยภูมินะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ถนน อำเภอบัวใหญ่เนาะ เส้นทางนี้ก็จะไปเข้าไปอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านครัวคุณลำไพนะคะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ขายทุกวันค่ะไม่เว้นวันหยุดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊ แล้วใจดีนะเดี๋ยวเพื่อนยิ้มดีลูกค้าแล้วหลาย
ลูกค้าหลายหลายตัวเจ็บประทัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ขาย หลายอย่างมันก็จังสี่แหล้วแล้วก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ขายอยู่อำเภอบัวใหญ่พิกัดอำเภอบัวใหญ่นะคะนี่
อยากกินไก่อ่ะอยากกินไก่ค่ะตีนไก่ตีนไก่
เตี๋ยวตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ยำทุกอย่างจิ้มจุ่มขายยายาขายหลายอย่าง
ขายลาบขายก้อย
หมอก๋วยเตี๋ยว ขายลาบขายก้อยขายก้อยค้อยอายเลย อาหารตามสั่งหลาดไหนไม่ทุกอย่าง กับพ่อเนาะจ้ะเนาะ กับบรรยากาศอำเภอบัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ แก้วเท่าไรเจ๊ของหนู
20 บาทจ้ะ
20 บาท ทุกแก้วนะคะไม่แพงเนาะขายดีป่ะเจ๊
ขายดีอยู่ค่ะ
เอาซิมึงนะเจ๊ซิมึงเนาะซิมึง เย็นสดชื่นแก้ว20
ลูกมาแล้วป้า
บาทบ่แพง
แซ่บ
แซ่บ ขายอยู่น้ำกันเนาะ
ลูกชายมาพ่อแม่ลูกมากับป้าปะนะ
ขายตำมะฮุงตำปลานะมันบ่
นั่งปอกกระเทียมให้แต่มือเช้านี่นะ จะมาหลับ ปลาตำทะเล
นี่ ตำปลาตำทะเลเพื่อน
นี่ป้าอยู่ทาง
ตำปลาตำทะเล เราขายผู้เดียวเรา ป้าเป็นคนบ้านไหนเนาะเนี่ย
บ้านดอนคา
ดอนฮะ ดอนหัวสร้างดอนซุ้มสร้าง ดอนคนท่า
เนี่ยน่ะดังบ้านดอนคาเนี่ย
ตำทะเลกับบ่แพงน้อยจ้ะเนาะ60 บาท ไปแล้วก็งามตัวนี้เนาะ คือยืมเนาะเป็นไผเนาะลูกค้าดิ50 บาท60 บาทเนาะค่ะเนาะ ตำทะเลตำปลา บ่ได้ไลฟ์สดนี่ข้างๆกันนี่ก็ เป็นร้านขายถัง ขายบ้านนอกดาว แสนกว่าบาทบ้านนอกดาวเนาะ ไม่ มันก็เฮ็ด เป็นโต๊ะขายของ เป็นเคาน์เตอร์ขายของ สวยนะคะ อาจจะเป็นไม้ยางพาราหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยบ่แม่น ไม้ยูคา เคาน์เตอร์ขายของเป็นโต๊ะขายของ สวยงามค่ะ ตู้กับข้าว โต๊ะกินข้าวเนี่ยค่ะบรรยากาศอำเภอบัวใหญ่เนาะ <laughs> ไปกู้มันจนหน้าดำหมดแล้วล่ะข่อย เพิ่นสั่งหยังเอ้ย
ผัดเผ็ดหมูสามชั้น
ผัดเผ็ดหมูสามชั้น
สองจาน ผัดเผ็ดหมูสามชั้น
นึกว่าผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูสามชั้น
เปิดมาจากปีแล้วจ้าเนี่ย
ประมาณปี4 เดือนค่ะ
1 ปี 4 เดือนขายดีค่ะบ่มีวันหยุดเลย
ขายดีค่ะมีวันหยุดเลย
ห้ามป่วยห้ามลา
ไม่ลาลาขาดไม่ได้
ห้ามป่วยห้ามขาดห้ามลาขายทุกวันเป็นเจ้าของร้านเองเนาะค่ะเนาะเป็นบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ กิจการเราใหญ่โตอยู่ <laughs> มื้อนี้ว่างๆเลยมาซอยเราขาย แต่ว่าคนงานเราหยุดงานเลย มาซอยเราขายไปนะว่าท่านได้ขายยังอยู่เห็นตารางหมอกระทะ เอาสำเนียงนะคะนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะนะพอกันไม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กลับมาอีนะไง
ค่ะ ไข่เยี่ยวม้ายำไข่เยี่ยวม้ายำวุ้นเส้นทุกอย่าง ขายตามสั่งสั่งอะไรก็ขาย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย